สักพัก พี่คนข้างหลังชื่อพี่เป้พี่คนที่หนูไป
อืม
เออไปช่วยเหลือเขานั่นแหละ
ครับ
ทีนี้ พี่เขาตะโกนมาจากเบาะหลังสุดเลยของรถบัสว่า
ว่า
ตัวข้างหน้าไปแล้วใช่ไหมหันไปไปแล้วพี่เป้
อา
เอองั้นมาช่วยไล่อีตัวข้างหลังให้หน่อย
อ้าว ทำไมอีกอะ
เนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยบอกฮะ อะไรนะคืออะไรเหรอพูดเล่นหรือเปล่า
คืออะไร อาๆๆ
เออหนูก็ถามพี่พูดเล่นหรือเปล่าพูดจริงเพราะพี่เขาก็เห็นผีเหมือนกันและเห็นหนักกว่าพี่คนแรกด้วย
อา โอ้โฮ
แต่พี่เขาพี่เขาจะจะเห็นแค่วิญญาณที่เป็นสัมภเวสีหรือวิญญาณที่แบบไม่ดีเพราะบ้านแม่บ้านพี่เขาอะค่ะแม่เขาอะเลี้ยงผี
อืม อื
เลี้ยงผีคือเรียกผีกินข้าว
อ ๆ ๆ ๆ ครับ
เรียกผีเข้าบ้าน
อืม
แบบนี้เลยแล้วตัวเขาก็จะเห็นมาตั้งแต่เด็กจนชิน
อือ ๆ ๆ ๆ
หนูก็เลยแบบพี่เขานั่งอยู่ข้างๆพี่ใช่ไหม
อือฮึ
พี่เลยบอกใช่ ผู้หญิงหน้าแดงๆเอ้ยหน้าขาวๆปากแดงๆชุดขาวๆผมยาวๆใช่ไหมแกบอกใช่ปากแดงๆเนี่ยแหละอีเนี่ยแหละบอกพี่ทำไมเรียกเขาอย่างนั้นวะเขาหันไปมองพี่ตาขวางแล้วนะ
อืม อืม ครับ
พี่เขาก็บอกว่าก็มาช่วยพี่หน่อยมันมันแฝงในจิตพี่แฝงในที่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเดียวกับของพี่ทีแล้วนะคะมันจะเป็นการแฝงแบบทำให้พี่เขากลัวหนูก็ถามพี่มันเกิดอะไรขึ้น
อืม อือ ๆ ๆ อืม
มันเกิดอะไรขึ้นก็เลยเล่าพี่เขาก็เล่าเบาๆเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นแตกตื่นหรือกลัวแต่ตอนนั้นอะทั้งคันก็คือสวดมนต์แล้ว พอทุกคนแบบอะไรวะเนี่ยตั้งแต่ทางที่แบบไม่น่าจะขึ้นไปได้ก็ไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อา ๆ ๆ ๆ
พี่พี่เป้ก็เลยเล่าว่า ตอนแรกมีพี่คนนึงตอนที่ส้มกำลังเล่าเรื่องของเรื่องของเด็กวัยรุ่นสามคนนั้นนะคะ
อือ ๆ ๆ ๆ
กำลังเล่าว่าตอนที่เขามาขอบคุณอะ
ครับ
อ่ะ มีพี่ชื่อพี่เอ็ม ได้ยินเสียงสวดมนต์แต่พี่เขาไม่ใช่คนสวดมนต์เขาเลยไม่รู้ว่าบทอะไรเขานึกว่ามีใครสวดมนต์เขาก็เลยหันมาถามในรถว่าใครสวดมนต์อ่ะ
อา
คือทักไงแล้วเป็นช่วงขึ้นเขาพอดี
เขา เขาถามใคร ถามคนข้าง
ถามถามลอย
ๆ อา ใครสวดมนต์น่ะ อืม
ๆใช่ถามลอยๆ
อืม
ใครสวดมนต์อ่ะแล้วพี่เป้อ่ะตอนนั้นอ่ะไม่ได้หลับ
ครับ
แกได้ยินเสียง
อืม
เสียงพี่เอ็มอ่ะทักว่าใครสวดมนต์
อืม
เสร็จปุ๊บมันกลายเป็นเสียง บทสวดเข้ามาที่หูข้างซ้ายของแกซึ่งปกติเสียงของอะไรก็ตามอะค่ะที่เป็นถ้าถ้าเป็นในด้านของโลกวิญญาณเนี่ยถ้าพี่เขาจะได้ยินบ้างเนี่ยก็คือจะเข้าทางหูฝั่งขวา
อืม อืม
แต่อันเนี้ยเข้าทางหูฝั่งซ้ายและเป็นบทกุศลธรรมาอกุศลธรรมาแต่เป็นเสียงผู้หญิงสวดนะไม่ใช่เสียงพระ
อืม อะฮะ
อันนี้แหละเป็นที่มาของชื่อเรื่องว่าฟังผีสวด
อา ๆ ๆ ๆ
กว่าจะเข้าชื่อเรื่องเนาะ
อา <chuckles> อา
ก็คือว่า
นี่เข้าชื่อเรื่องแล้วนะ นี่เข้าชื่อเรื่องแล้วนะ
เข้าชื่อเรื่องอะไรนะ
อืม ๆ ๆ
หรือบอกแล้วผีซ้อนผี
อืม
ก็คือพอพี่เป้เขาได้ยินเสียงกุศลธรรมาอกุศลธรรมาสวดปุ๊บ
อืมๆ
แล้วมันเป็นเสียงผู้หญิงไงพี่มันไม่ใช่เสียงพระ
ครับ อืม
เขาก็เลยถามว่าใครสวด ผู้หญิงก็แบบหัวเราะ กูสวดเอง ตอบเป็นเสียงเข้ามาในหูแกเลยนะแต่ตอนนั้นแกยังไม่เห็นตัว
แต่แก แต่แกได้ยินคนเดียวถูกไหม?
แต่แกได้ยินคนเดียวถูกต้องแกได้ยินคนเดียว
อาๆ ๆ ๆ ๆอือ ๆ ๆ
หนูก็แบบเฮ้ยคืออะไรวะแกก็ยังไม่กล้าคิดเพราะแกกลัวจะแบบเป็นงานมโนหรือเปล่าคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แกก็เลยพยายามตั้งอาราธนา
อืม
พออาราธนาพระอาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย
อืม
ก็ยังคงเป็นเสียงสวดมนต์เสียงเนี้ยแทรกเข้ามาในหูในขณะที่แกสวดมนต์อยู่ดี
อืม
ซึ่งมันชัดแล้วว่าไม่ใช่มโนละ
ครับ
คนเรามันจะคิดพร้อมกันสองเรื่องไม่ได้
อา
แอบแล้วยังเป็นเสียงเดิมแกก็เลยถามว่าสวดงานอะไรใจใจดีมากถามสวดงานอะไร
อืม อืม
ผีมันก็ตอบกลับมาว่าสวดงานศพสวดงานศพพี่พี่เต้ก็เลยแบบ
ว่า
<laughs> พี่เต้ก็เลยถามว่างานศพใคร
อืม
ทีเนี้ยมันก็เป็นเสียงผู้หญิงคนเนี้ย
ตอบว่า
พร้อมตัวที่มานั่งอยู่ข้างๆพี่เป้ที่เป็นเบาะที่ว่างอยู่อะ
อา
มาพร้อมกับเสียงว่าก็งานศพพวกมึงไง
ใช้คำว่า "พวกมึง" เลย
ถูกใช้คำนี้เลยพี่คือเนี่ยหนูเล่าหนูยังขนลุกเลยอะเพราะแบบทุกคนคือกลายเป็นหลอนบทกุศลาไปหมดเลยอะเป็น
อืม อือ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ
เป็นหลายเดือนมากที่แบบเราไม่ไปงานศพกันเลย
อะ
<laughs> เรากลัว
ฮะๆ ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามัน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 เป็นช่วงที่พอผู้หญิงคนนี้พูดเสียงปึ้งขึ้นมา
อา
ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่หนูเล่าจบพอดีแล้วรถอะขึ้นเขาแล้วมันจะดับพอดี
อืม
เครื่องมันจะดับ
ครับ
แต่คนขับอะโชคดีว่าเขาดันเครื่องขึ้นต่อไปได้
อืม
ซึ่งมันเป็นการดับแบบถ้าดับปุ๊บคือไหลลงเหวว่าที่หนูบอกตอนแรกอะค่ะ
อาคือตอนนี้คือหด คือหลงไปแล้วถูกไหม ที่
ถูกอันนี้คือย้อนกลับมาในขณะที่หลง
ที่บอกว่าเครื่องกำลังจะดับอืม ๆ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 
ถูกเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นในจุดของวิญญาณตัวที่สองที่อยู่หลังรถแล้วซึ่งมันเป็นไทม์ไลน์ทับซ้อนกัน
อืม ครับ ครับ อาๆ
กับวิญญาณตัวแรก
อืม
ที่เจอทีนี้วิญญาณตัวแรกเนี่ยเราไล่ลงไปแล้ว
คือ เอ่อ คือระหว่างทางที่เจอกันมาหมดเนี่ย ทุก มันมีหลายเหตุการณ์อยู่ใน ใน ในเหตุการณ์เดียว
อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันใช่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน
เออ อือฮึ ๆ
มันมันเลยกลายเป็นว่าต้องค่อยๆเล่าทีละเหตุการณ์ให้จบไปเรื่อยๆอ่ะทีนี้พอ
อา ๆ ๆๆ แล้วพอ บอกว่า "สวดงานศพพวกมึงนั่นแหละ" ยังไงต่อครับ?
ใช่พี่เต้เขาก็ร้องเฮ้ยแล้วเขาก็เขาก็ไม่ฟังแล้วเขาก็แบบมึงจะเอายังไงเขาก็ถามเลยคือเขาแบบผู้ชายแมนๆนะคะเขาก็เลยถามมึงจะเอายังไง
อืม อืม ครับ อืม
ผู้หญิงก็ไม่ตอบอะไร
อืม
พี่เป้เขาก็นั่งสวดมนต์
อืม
สวดมนต์นะคะเสร็จปุ๊บมันก็สวดกุศลาแทรก
พอสวดมนต์
พี่เป้ก็สวดมนต์
มันก็
ใช่สวดมนต์ในใจมันก็กุศลธรรมมาแทรกเข้ามาในหูให้ได้ยินแล้วก็ดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นจนพี่เป้สวดไม่ได้
เขาก็สวด อะฮะ อะฮะ ๆอือฮึ
พี่เป้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินกำลังที่แกจะจะจะอาราธนาคุณพระมาเชิญมันอะเพราะทุกครั้งที่แกเจอแบบนี้แกก็จะอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
หรือไม่อย่างนั้นก็จะขอพรกับองค์พ่อพิฆเนศ
ครับผม
ให้ช่วย
อืม
ทีนี้ พอมันเป็นจุดที่หนูไล่ไอ้ตัวหน้ารถลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพี่เป้เขาเหมือนเป็นจุดที่แบบทนไม่ไหวกับไอ้วิญญาณนี่แล้วแล้วซึ่งมันนั่งอยู่ไม่ยอมไปไหนเลยสักทีมันก็จะแบบกวนเขาอยู่อย่างนี้
อืม อะฮะ
แกก็เลยถามหนูว่าเฮ้ยส้มข้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
มาจัดการอีตัวข้างหลังให้พี่ด้วย หนูก็เลยแบบถึงจุดว่าโอเคพูดจริงก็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 มาให้พอมาถึงก็เห็นเลยว่าเออมันนั่งอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ตอนแรกอยู่ข้างหน้ารถมองไม่เห็นพอเดินมา
อืม ๆ
จะถึงอะค่ะก็คือเห็นขึ้นมา
อืม ครับอืม
แล้วก็นั่งยิ้มให้
อืม
แล้วพี่เป้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันนั่งยิ้มอย่างเงี้ยมาสักพักนึงแล้วบอกพี่แล้วเอาไงอะพี่เป้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันเกิดจากพี่คนนั้นได้ยินเสียงแล้วมันมาสวดให้พี่ฟังอย่างโน้นอย่างนี้แกก็เลยเล่าให้หนูฟัง
อืม อืม ครับ อืม
เสร็จ หนูก็เลยแบบโอเคถ้างั้นเดี๋ยวหนูลองคุยก่อนนะ
อืม
หนูก็คุยคุยคุยพยายามเอาเมตตาเข้าว่าเอาเมตตาเข้าข่มแบบเออเมตตาเขาเถอะเขาคงเป็นวิญญาณที่หลงผิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ด้วยแบบ จิตมันคิดอย่างนั้นเองเนาะเรามีความเมตตาเขาไปโดยไม่รู้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อือฮึ ๆ
สักพักหนึ่งผีมันก็เหมือนยิ่งได้ใจอ่ะพี่เต
ครับ
ว่าเราแบบไม่เห็นจะทำอะไรทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สักพักพี่คนแรกอะค่ะที่ที่บอกว่าเห็น
อืม
ผู้ชายที่นั่งซ้อนพิธีอยู่อะ
ครับ
เขาก็เดินตามมาหลังรถซึ่งพี่คนแรกกับพี่เป้เป็นเพื่อนกัน
อืม ครับ
อืมแล้วหนูก็เลยแบบพี่เหตุการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะก็เล่าให้ฟังพี่แบบเออพี่ไม่เห็นว่ะตัวเนี้ย
อืม อืม
แต่ พี่ ขนลุกและพี่รู้สึกว่า เนี่ย มัน มันไม่ปกติแล้วมันไม่ใช่ตัวแบบธรรมดาเหมือนไอ้ตัวข้างหน้าที่ไล่แล้วจะลงคือแต่ไม่เห็นแต่รู้สึกหนูบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูลองลองอัญเชิญองค์เทพต่างๆที่หนูแบบพอจะประสิทธิ์ประสาทกับท่านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ ๆ ครับ อือฮึ
ลองลองถามท่านดูว่าควรจะต้องทำยังไงการยังไงคือเรียกง่ายๆว่ามันเป็นทริปปราบผีกันบนรถอะค่ะพี่แล้ว
อาๆ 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 ๆ
แล้วซึ่งมัน hardcore ตรงที่แบบ
อา
หนูต้องแบบ คือไอ้ไอ้ตัวแรกเราอาราธนาคุณพระได้ใช่ป่ะมันก็ปกติทั่วๆไปเนาะ
ครับ
แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันดื้อดื้อไม่พอมันมีฤทธิ์มีฤทธิ์ในการที่ในขณะที่เรากำลังสวดไล่มันมันก็สวนกลับ
อืม อืม
มันก็สวดบทเดียวกันอะสวนกลับมา
ครับ
บ้าไหมคือผีสวดมนต์สวนกลับมาเลยอะหนูแบบ
เออ
นี่มึงเป็นผีหรือมึงเป็นอะไรวะเนี่ย
เออมึงมาสวดมนต์แทนที่
มึงสวดมนต์สวนกูเนี่ย
มึงจะกลัว
เออไม่กลัวหนูก็แบบเอาแล้วไง ก็เลยอะ
อือฮึ
หนูว่าพูดตามตรงไงพี่เจนะ
ครับ
หนูอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณอะ
ครับ มา
มาเลยอะแบบปู่คะคือหนูก็นับถือปู่เนาะหนูแบบปู่คะปู่เวสคะหนูอัญเชิญหน่อยค่ะอีตัวนี้มันเหลือเกินหนูไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อะ ฮะ ๆ อืม
ในขณะที่พี่คนอีกคนหนึ่งอะค่ะที่เป็นเพื่อนพี่เป้อะ
ครับ
เขาก็อัญเชิญองค์พ่อพิฆเนศเพราะพี่เขาจะนับถือองค์พ่อพิฆเนศเนี่ย
อา อะฮะ
คือที่หนึ่งอยู่เออรองจากพระพุทธเจ้าอะค่ะอยู่แล้ว
อะฮะอะฮะ
จะเรียกว่าที่หนึ่งก็ไม่ถูก
ครับ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นต่างคนต่างเรียกเทพไอ้ผีตัวเนี้ยมันก็มีความดื้อ
อืม
หนูภาพที่หนูเห็นในตอนที่หนูอัญเชิญท้าวเวสลงมาก็คือ
อืม
เห็นเป็นคล้ายๆพญายมที่จะใส่ เครื่องหัวที่เป็นลายกะโหลกอะพี่
อืมอืม
คล้ายๆเรื่องอะไรอะสมัยก่อนหนูก็ไม่เคยดูนะมันเกิดไม่ทัน
โกส t ไรเดอร์
ไม่ไม่ใช่โกไลเดอร์เดี๋ยวมันจะเป็นเดี๋ยวพี่เจ
อ่า
เอาละครไทยเอาละครไทย
อ๋ออ่าอ่า
เดี๋ยวเรื่องอะไรวะพญายมอะพี่
อ่าพี่เคยทำละครช่องสามอยู่เรื่องหนึ่งชื่อว่า
เออ
อะไรวะลืมแล้วเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้แหละบาปบุญคุณโทษเกี่ยวกับนรกเกี่ยวกับ
เอา
พญายมราชอะไรพวกนี้แหละเออ
เออ อ่ะอ่ะพญายมราชประมประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท่านตัวสีแบบแดงเหมือนเหล็กสุกอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ผิวตัวแดงเหมือนเหล็กสุก
อ่าฮะ
แล้วก็นุ่งผ้าโจงแล้วก็มีแส้มาอันนึงยาวๆหนูก็เลยแบบ
อ่าฮะ อืม
คือมาจับมันใช่ไหมคะท่านก็ไม่คุยกับหนูนะท่านก็เหวี่ยงแส้มัดคอแล้วก็ลากแต่ผีอ่ะมันมันเหมือนมันมันด้วยแรงดึงอ่ะมันเอนตัวลงแต่ว่ามันไม่ยอมลงจากรถแล้วมันก็สวดกุศลธรรมมากุศลธรรมมาสวดแล้วมันก็
อืม อืม
สวดอ่ะ
อืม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 
แล้วคือหนูกับพี่เป้ได้ยินกันสองคนแล้วหนูก็มองหน้า
ครับ
ขณะที่หนูมองหน้ากันอะสิ่งที่หนูเห็นคือพี่เป้ขนลุกทั้งตัวแบบเป็นหนังไก่อะพี่เป้บอกพี่ไม่ไหวแล้วว่ะส้มพี่ไม่ไหวแล้วว่ะไม่เคยเจอขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
บอกพี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆคือตอนนั้นน่ะ แกกลัวผีตัวเนี้ย
ครับ
มากๆเลยเพราะว่ามันมันมันสวดหนักขึ้นแล้วมันไม่กลัวอะไรเลยไงพี่
ครับ อืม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 
แล้วหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันมันเอาไว้ไม่ได้ก็เลยขออนุญาตว่าละความเมตตามันสักครู่เถอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบขอละค่ะหนูขออนุญาตไม่เมตตามันสักครู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เลยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดึงองค์ประจำตัวลงมา
อ่า
ซึ่งท่านก็ลงมาช่วยแล้วก็
ครับ
เผาไม่เชิงเผาอะเหมือนเอาไฟอะค่ะตก
องค์อะไรเป็นองค์อะไรองค์ประจำตัว
หนูพูดได้ใช่ปะ
ได้สิทำไม
หนูพูดได้นะ
ใช่
<laughs> โอเคคือหนูจะมีหลายองค์เนาะแต่ว่าองค์เนี้ยท่านจะมาเฉพาะเวลาขับขันก็คือพระแม่กาลี
อืมอืม อืม
อยู่กับหนูมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มตอนหนูเกิด
อ่าฮะอ่าฮะ
มาพร้อมพระแม่อุมาแต่หนูก็จะไม่รู้ว่าเสียงใครกันแน่ที่อยู่ข้างในตัวเรามารู้ตอนโต
อืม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 
ตอนแบบยี่สิบกว่าแล้ว
ครับ
ใช่ทีนี้พอเสร็จปุ๊บก็เลยก็เลยก็เลยแบบขอราคาท่านขอราคาช่วยหนูด้วยเพราะหนูเอามันไม่ลงจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแล้วมันทำให้ให้คนบนรถเนี่ยขวัญเสียกันหมดแล้วแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าตอนเนี้ยทุกคนสวดมนต์แบบสวดแต่ปากอะสติไม่อยู่
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
หนูก็เลยหนูก็เลยแบบต้องต้องใช้ ตัวช่วยเออใช้ครูบาอาจารย์มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสร็จ ท้าวเวสท่านก็เลยดึงไอ้วิญญาณเนี้ยกระตุกลงไปพร้อมกับที่หนู เอ่ออาราธนาเขาเขาใช้คำว่าอาราธนาไม่ได้สิต้องใช้คำว่าอะไรอัญเชิญเนาะพี่เนาะ
ครับ
พระแม่กาลีอะค่ะลงมาช่วย
อ่าฮะ อืม
เพื่อที่ท่านจะได้ช่วยช่วยหน่อยละกันปราบหน่อยเพราะมันต้องไม่ใช่วิญญาณธรรมดา
อ่า
ตัวเนี้ยมันต้องไม่ใช่วิญญาณธรรมดามันสวดส่วนเราได้มันไม่ระลึกถึงบาปบุญคุณโทษหรือบุญบาปใดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่าพอเสร็จปุ๊บ ก็เลยกระตุก ซึ่งเออเห็นเห็นภาพที่หนูเห็นคือเห็นท้าวเวสกระตุกแส้
ครับ
ดึงลงไปเหมือนคล้ายๆกับธรณีสูบลงไปอะค่ะ
อืม
ที่ผิวถนน
อืม
หนูก็เลยแบบ โอเคเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นช่วงที่ค่อนข้าง ค่อนข้าง มันชุลมุนอะหลายๆอย่างพี่เป้ก็กลัวตัวสั่นกลัวจนขนลุกแล้วก็ตัวสั่น
ครับ อะฮะอะฮะ
กลัวมากขวัญเสียอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
พอวิญญาณนี้ออกไปปุ๊บ ขนพี่เป้อะคือแกยังไม่ได้พูดอะไรนะ ขนอะมันเรียบปกติแล้วน้ำตาแกที่คลออยู่อะมันก็หยุดคลอ
อะฮะ
หนูก็เลยบอกพี่เป้โอเคยังคือแบบมันไปแล้วใช่ไหมพี่ไม่เห็นแล้ว
อืม อืม
บอกเออเออไปแล้วพี่พี่เป้รู้สึกไงบ้างตอนเนี้ยแกบอก พี่ยังขวัญเสียอยู่ ก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงเชียงคานเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำน้ำทำน้ำแบบ เขาเรียกว่าทำทำน้ำมนต์ให้กินเอออย่างนั้นนะคะเดี๋ยวโอเคโอเคนั่นแหละก็เลยแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ลงมาจากเขาจนถึงเชียงคานได้
น้ำมนต์ อืม ครับ อะฮะ
ทีนี้แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องต่อไปเนี่ยมันจะยาวอีกนิดนึงนะพี่เจน่าจะน่าจะต้องพอเนาะเพราะมันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สามต่อเข้ามาเดี๋ยวไว้หนูค่อยมาเล่า
อืม ๆ ถ้าอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเธอต้องเก็บไว้ให้พี่ต่อเลยนะ <laughs> อะฮะ
<laughs> ได้เดี๋ยวจัดต่อมีอีกมีอีกโอ้ยเยอะเลยค่ะอยากได้เลเวลไหนบอกหนู
อาๆอะฮะ อะฮะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนระหว่างที่ไปทัวร์ของ ของน้องส้ม
ถูก
อะฮะ
ของส้มใช
อะฮะ
่
ก็จะมีเหตุการณ์ซ้อนเหตุการณ์ ซ้อนเหตุการณ์ ซ้อนเหตุการณ์อยู่ ซึ่งอยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน
ใช่พี่ซึ่ง ถูกต้อง
เออ
ซึ่งมันมันมันงงไปหมดจนตอนนั้นแบบมันเราแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เจออยู่ตรงหน้าแต่มันมันเกิดจนเราต้องเชื่อค่ะว่าเออจริง
ครับ อะฮะ อะฮะ เพราะจากจาก
แล้วก็ทำให้
จากที่พี่
ค่ะพี่
จากที่พี่ฟังเนี่ย คือตอน ตอนที่ขึ้นไปแต่ละจุด แต่ละจุด แต่ละจุดเนี่ย คือ
ค่ะ
มันมี มันมีอยู่ตลอดเวลาระหว่างทางที่เราเจอมา ถูกไหมส้ม
ถูกต้องถูกต้องพี่
คราวนี้ไอ้ ไอ้ผีที่พี่สงสัยว่ามันหายไปไหนเนี่ย หนึ่งตัวน่ะ คือแม่ย่านาง นั่งหัวขาดอยู่
ถูก
ก็นั่งหัวขาดอยู่ตรงนั้น
ถูก ไม่ทำอะไรเลยนั่งเหมือนหุ่นอะ
เออ คือจะมีมึงไว้ทำไมเนี่ย มีมึงไว้มึงก็ไม่ช่วยป้องกันอะไรเลย
ถูก
เออ
ถูกแล้วสิ่งที่คนขับรถพอหนูไล่อีตัวข้างหลังออกไปแล้วอะ
อาๆ ๆ ๆ
แล้วพอถึงถึงถึงจะถึงเชียงคานจะถึงที่พักแล้วอะ
ครับ
คนขับรถเหมือนเพิ่งได้สติเหมือนแบบไปนอนพักมาแล้วเพิ่งตื่นอะอยู่ดีเป็นเสียงคนขับรถตะโกนมาจากข้างหน้าว่ารถผมมีแม่ย่านางนะครับผีจะขึ้นได้ยังไง
เออ ๆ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 ๆ
หนูก็เลยตะโกนสวนกลับไปว่าแม่ย่านางที่หัวขาดอะค่ะจะเอาอะไรมาคุ้มครอง
เออ ไม่ต้องคุ้มครองหรอก มองทางยังไม่รู้เรื่องเลยว่าไปทางไหน
เออ
ไม่มีลูกตา
จริงจริง
อย่างเงี้ยอืม
จริงๆหนูก็รู้สึกว่าเขาเอารถไปทำอะไรไม่ดีมาปะวะหรือคนขับเขาทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไงพี่
อะฮะ เออ หรือจะเลือกแม่ย่านางทั้งทีก็เลือกอะไรมาก็ไม่รู้
ก็แบบ
อะไรอย่างงี้เนาะ
จริงก็เลยแบบพี่ให้ใครเติมรถมาเนี่ยอยากจะถามมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆอาจจะเจอมาไม่ครบ อาจจะขาดไปจุดหนึ่ง
<laughs> เออขาดหัว
เออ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 สนุกดีอ่ะสนุกดีนั่งฟังแล้วก็นั่งขนลุกไปว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเออ
ค่ะ
มันดีฮะ
ค่ะพี่
แล้วหลายคนชอบ
ขอบคุณมาก
หลายๆคนชอบลองเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ดูแล้วกันนะฮะ
เนาะ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะยินดีดีใจ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณสองร้อยหกสิบกว่าท่านที่อยู่ใน YouTube แล้วก็อีกเดี๋ยวขอดูใน Facebook หน่อยใน Facebook อยู่อีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่านรวมๆแล้วก็น่าประมาณ สี่ห้าร้อย คน
โอ
เออ
้
นั่งฟังอยู่นั่งฟังกันอยู่แล้วก็ก็เลยมีคนหลายๆคนรู้เลยว่าส้มมีพระแม่กาลี
ถูกว่าหนูไม่เคยบอกใครเลยเอาจริงๆขนาดทำน้ำมนต์อ่ะหนูก็ไม่บอกใครแบบ
<laughs> เออ ครับ อืม
ทั่วไปนะส่วนใหญ่ก็จะแบบคนเนี้ยที่ต้องทำให้หนูก็จะบอกว่าพี่หนูไม่ได้บอกใครนะแต่ว่าเอาเป็นว่าพี่รู้แล้วกันว่าไม่ได้ใช่ไม่ใช่อวิชชา
อ่า อ่าฮะ
หนูอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้พี่นี่แหละ
อา
แต่มันเป็นพ่ลังพลังงานจักระที่อยู่ในมือเราใช้การใช้ในการรักษาโรคและขจัดคุณไสยและอวิชชาต่างๆที่เรามีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
เอาจริงพ่อแม่หนูก็มารู้เมื่อประมาณไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ยหนูถึงเพิ่งเพิ่งกล้าบอกอ่ะ
ครับ อืมฮึอืมฮึ
เออคือเราก็ก็ก็เก็บเป็นความลับของเรามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่จนสุดท้ายด้วยด้วยหน้าที่เนาะ
อ่าฮะ อืมฮึ
ที่เราต้องมาเกิดอะที่ต้องช่วยคนอะมันก็เลยทำให้เราต้องต้องช่วยอย่างแบบ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสาธารณะมากขึ้นอะ
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
ค่ะ
นี่แหละนี่แหละบุคคล X-Men ของเราแต่ละคนนะฮะ
<laughs>
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อผมเนี่ยเคยเคยดูส้มจากรายการของพี่อะไรนะสามคนน่ะ
สินเจริญบราเธอร์ค่ะ
อ่าบอมเบิลบอยเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็นแฟนเพลงเขาเลยนะแล้วก็ไปดูไปเห็นน้องค้นนี้นั่งนั่งเล่าแล้วแต่ตอนนั้นพี่ทำรายการ
อ่า โอ
The Sixth Sense แล้วนะเอ่อทำ The Sixth Sense ทำคำผีบอกแล้วแล้วก็เจอบอก
ค่ะ อืม
แล้วบอกว่าเออเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยก็เลยไปถามทีมงานแล้วทีมงานเขาจะมูมากไงเขาจะมูสายมูเขาจะรู้ทุกคนเขาบอกไม่เคยเจอไม่เคยเจอบอกเอาคนนี้ลองเอาคนนี้มาคุยสิ
ค่ะ
เอ
เออ
อเนี่ยแล้วเป็นไงล่ะได้ได้เจอกันแล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ยผมถึงบอกว่ามันไม่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกที่ทำให้เกิดบุคคล
ใช่
X-Men พวกนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เรื่อยๆเพราะว่าผมว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยคือเขามีเขาเรียกอะไรเขามีภารกิจของเขาที่จะต้องทำบางคนก็ช่วยคนบางคนก็มาทำไม่ดีอ่ะผมอันนี้ผมพูดตรงๆนะบางคนก็
ถูกต้อง อืม
โผล่มาใช้คำว่าโผล่มาแล้วกันโผล่มาแล้วก็ทำไม่ดีก็มีเยอะ
<laughs> เออ
เออบางคนออกมาแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ก็มีเยอะไปเออ
ค่ะ
นี่แหละอันนี้ผมว่าทุกๆคนน่าจะตัดสินได้ในในหลายๆอย่างพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนาะน้องส้มเนาะ
ใช่ค่ะพี่เจ
อืมนั่นแหละประมาณนั้นเดี๋ยวยังไงเนี่ยผม ผมขออย่างนี้เลยกันเดี๋ยวครั้งต่อๆไปเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีโอกาสเนาะอาจจะเชิญน้องส้มมาเล่าเรื่องที่สามเอางี้เลย
ค่ะ ได้แล้วเรื่องที่สิบเรื่องที่ร้อยหนูก็ยินดีเล่าถ้าเป็นพี่เจหนูยินดีจริงๆไอ้ยพูดจริงพูดจริง
โอ้ยน่ารักจังเลย เออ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 ได้เลยได้เลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะรบกวนอีกครั้งหนึ่งคือพอดีว่าตอนนี้หลังๆพี่งานเยอะมากแล้วพี่ไม่สามารถจัดตรงเวลาวันที่พี่เคยจัดได้เลย
ค่ะ
พอวันไหนว่างพี่ก็จะแบบว่า
เออเข้าใจ
วันนี้ว่างแล้วเอาเลยพร้อมไหมจะเป็น feel feel นี้ตลอดเลยหลายๆคนอืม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 
ได้ ได้ได้พี่เจก็บอกหนูล่วงหน้าหน่อยหนูจะได้แบบเคลียร์เคลียร์คิวลูกค้าแล้วก็เคลียร์คิวงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ชนกัน
จ้ะ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวถ้าใครอยากจะติดตามน้องส้มนะฮะเข้าไปติดตามได้ที่ไหนบ้างจ๊ะ
เนาะ อ่าของส้มจริงๆมีสามช่องทางหลักๆค่ะก็จะมี
ครับ
Facebook ส่วนตัวชื่อมันิกาอุสวัสดิ์เป็นภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีแฟนเพจชื่อมันิกาเขียนเหมือนกับเฟซส่วนตัวเลยแค่ไม่มีนามสกุลอันนี้ก็
อืม อืม
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ของพี่เจด้วยนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็
จ้าฝากด้วยแล้วกันนะฮะ
ใช่แล้วก็จะมี YouTube Channel ช่องมันิกาค่ะเขียนเหมือนกันกับชื่อเพจเลยค่ะ
อือหือ ครับผมยังไงก็ถ้าใครชื่นชอบและชอบฟังเรื่องราวของน้องส้มจริงๆแล้วก็เข้าไปติดตามน้องส้มดูได้แล้วกันนะครับผมอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องส้มมากๆนะฮะที่มาเล่าเรื่องราวสยองสยองในค่ำคืนนี้นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณ ค่ะพี่เจขอบคุณเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้จัดการด้วยนะคุณกบ
<laughs>
<laughs> น่ารักจริงๆทั้งคู่เลยอ่าฮะขอบคุณค่ะน้องส้มสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่